สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family ครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับ คลิปนี้ผมชวนเก็บตกจากเกม Community Shield นะครับแล้วก็ข่าวคราวการย้ายทีมนะครับโดยเฉพาะวัน สอง วันนี้นะครับก็เชื่อว่าไม่น่าจะไม่น่าจะหนีจากวันอังคารนะครับแฟนผีก็น่าจะได้เห็นการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการในดีลของมาไทเดลิกนะครับรวมถึงนุสแซมาสราวีนะครับกับการเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะชวนทุกคนจินตนาการภาพของเกมวันศุกร์อย่าลืมนะฮะแมนยูเตะคืนวันศุกร์ดังนั้นดีลนี้ต้องจบให้ได้อย่างรวดเร็วมากที่สุดเพื่อที่สองคนนี้จะได้มาซ้อมกับแผงเกมรับของแมนยูและคาดว่าน่าจะมีส่วนในเกมวันศุกร์เลยครับเรียกว่าปัจจุบันทันด่วนเพราะตอนนี้แมนยูมีปัญหาเรื่องของ เกมรับนะครับแล้วก็สภาพร่างกายของทีมยังไม่เปรี้ยเรื่องของการบาดเจ็บด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ชวนทุกคนแชร์เรื่องนี้กันนะครับรวมถึงดีลอารอนวันบิซาก้าเมื่อคืนก็น่าจะมีใจตุ้มๆต่อมๆกันบ้างนะครับเพราะว่ามันมีข่าวมาว่าดีลนี้มันมีการชะงักนะครับแต่สุดท้ายทุกคนฮะไม่ได้มีอะไรในกอไผ่มากมายนะครับวันบิซาก้าจะไปตรวจร่างกายกับเวสต์แฮมวันนี้นะครับวันจันทร์ตามเวลาที่อังกฤษดังนั้นเดี๋ยวช่วง คาดว่าช่วงค่ำๆอ่ะค่ำๆดึกๆเราก็คงจะน่าจะได้เห็นความคืบหน้ามากขึ้นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมชวนคุยเรื่องของบรูโน่ เฟอร์นันเดสด้วยนะครับขยายสัญญาใหม่นะครับเรียกว่าก็ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนผีก็ฟินกันไปตามๆกันนะครับออปชั่นในการขยายสัญญาเพิ่มนะฮะก็อยู่ยาวนะครับแล้วก็เป็นการสยบข่าวลือเรื่องของการย้ายทีมอะไรต่างๆนานานะครับกับโปรเจกต์ในการสร้างทีมครั้งนี้โดยที่มีบรูโน่ เฟอร์นันเดสนั้นเป็นศูนย์กลางนะครับวันนี้มีเรื่องของความคืบหน้านักเตะฟรีเอเจนต์อย่างมาริโอเฮอร์เมโซด้วยนะครับมีมาฝากกันนะฮะเดี๋ยวทุกคนชวนทุกคนแชร์กันคุยกันนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเก็บตกจากหลังเกม Community Shield นะครับแล้วก็คุยภาพรวมล่วงหน้าก่อนเกมที่จะเล่นกับฟูแล่มในค่ำคืนวันศุกร์ด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้กับ Fluke Family ติ้ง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 ด้วยนะครับ มาครับทุกคนครับมาคุยกันผมเริ่มด้วยเรื่องของว่าที่สองนักเตะใหม่ของยูไนเต็ดนะครับนั่นก็คือมาไทเดลิกแล้วก็นุแซมาสราวีนะครับที่จะเข้ามาเป็นผู้เล่นใหม่ของยูไนเต็ดนะครับซึ่งตอนนี้ปัจจัยเรื่องเงื่อนของเวลาเนี่ยมันมันงวดเข้ามาเพราะซีซั่นใหม่กำลังจะออกสตาร์ทในค่ำคืนวันศุกร์นะครับแมนยูเล่นเกมคืนวันศุกร์เจอกับฟูแล่มนะครับเตะก่อนชาวบ้านเขาหนึ่งวันดังนั้น ต้องปิดดีลแล้วก็ต้องจบดีลกับสองคนนี้ให้ได้เร็วมากที่สุดนะครับเพื่อที่ทั้งมาสราอุยแล้วก็มาไทเดลิกจะได้มาซ้อมกับทีมใหม่ให้ได้เร็วที่สุดนะครับคือถ้าได้ซ้อมวันอังคารนี่ก็สวยงามเลยล่ะนะครับถ้ามีข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการ official ในวันอังคารแล้วซ้อมวันอังคารเลยก็จะอย่างน้อยๆเนี่ยก็จะมีอังคารพุธพฤหัสวันศุกร์เตะก็มีอยู่สามวันนะครับที่จะได้ซ้อมกับทีมแต่ถ้าเกิดเปิดช้า ทุกอย่างจบช้าแล้วได้ซ้อมแค่พุธพฤหัสอันนี้ก็ไม่มั่นใจว่าจะออกมาเป็นยังไงจริงๆมันก็ได้ซ้อมน้อยอยู่แล้วล่ะนะครับก็ต้องใช้แบบแก้ขัดไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวเรารอกันนะครับเรารอกันอย่างเป็นทางการนะครับก็เชื่อว่าดึกคืนนี้ก็น่าจะมีอะไรคืบหน้ามากขึ้นหรือตื่นมาเช้าวันอังคารก็คงน่าจะได้เห็นอะไรดีๆละนะครับน่าจะได้มาซ้อมกันสักทีจะได้จบๆเรื่องของเกมรับจะบอกจบก็ไม่เชิงหรอกนะครับแต่ว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่มันเกิดขึ้นเรื่องของอาการบาดเจ็บแล้วก็ความไม่พร้อมของตัวผู้เล่นนะครับ คราวนี้ คำถามที่อยากชวนทุกคนแชร์กันก็คือว่าถ้าได้มาไทเดลิกมาแล้วนะครับได้นุแซมาสรุยมาแล้วเกมที่จะเล่นกับฟูแล่มในเกมเปิดหัวคืน Friday Night เนี่ย โฉมหน้าเกมรับมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ คือถ้าถึงวันนั้น ผมก็ยังเผื่อน้ำหนักไว้ว่า มาไทเดลิกอาจจะยังไม่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงก็เป็นไปได้นะทุกคนครับคืออย่างนี้ครับก็อย่าก็อย่าอย่าไปตัดว่ามาเดลิกมาแล้วแล้วแม็กควายจะต้องไปนั่งสำรองผมว่าอาจจะไม่คุ้มนะ อาจจะอาจจะไม่คุ้มในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจกันหรือว่าความอะไรต่างๆนานานี่แหละนะครับการซ้อมยังมีจำนวนเกมความเข้าใจไม่มากพอแม้ว่าอาจจะไม่ได้คิดว่าแม็กควายจะเป็นเซนเตอร์เบอร์หนึ่งก็ตามนะครับแต่ว่าผมมองในแง่ของการบริหารจัดการแล้วก็อะไรหลายอย่างเรื่องของความเข้าใจแล้วเนี่ย ยังไงเสียสำหรับผมนะสำหรับผมสำหรับผมผมยังมองว่ามาร์ติเนสยืนเซนเตอร์คู่กับแฮร์รี่แม็กควายไปก่อนก็น่าจะโอเคแล้วก็มาไทเดลิกเนี่ยออกสตาร์ทจากสำรองเริ่มต้นจากซุ้มนั่งสำรองแบบเนี้ยผมว่าผมว่าสวยกว่าในมุมมองผมนะนะครับ คราวนี้มาดูตำแหน่งแบ็กนี่แหละนะครับตำแหน่งแบ็กนี่แหละนะครับซึ่ง มันน่าจะเป็นการออกสตาร์ทตัวจริงของนูแซมมาสราวิเลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะตอนนี้แบ็กแมนยูขาด ฟูลแบ็กแมนยูของตอนนี้เท่ากับว่า เหลือผู้เล่น senior นะครับที่สามารถไว้เนื้อเชื่อใจได้จริงๆเนี่ยก็คือเดียโก้ดัลโลนะครับวันบิซาก้าก็น่าจะกำลังจะย้ายจบดีลในค่ำคืนวันนี้ตรวจร่างกายที่ลอนดอนก็น่าจะจบนะครับดังนั้นตอนนี้ฟูลแบ็กที่สมบูรณ์จะเหลือเพียงแค่เดียโก้ดาโลคนเดียว ลุคชออาจจะต้องเผื่อใจไว้ว่าเราอาจจะยังไม่เห็นลุคชอพร้อมที่จะลงสนามดังนั้น ไฟนี้เป็นไฟบังคับนะครับเชื่อว่าไฟนี้เป็นไฟบังคับที่เราน่าจะได้เห็นมาสราวีนั้นได้ออกสตาร์ตตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายเลยก็เป็นไปได้นะครับในกรณีที่ลุคชอสภาพร่างกายยังไม่ได้จริงๆนะครับไอ้ครั้นการที่จะไปดึงฮาริอามาสขึ้นมาเล่นออกสตาร์ตตัวจริงเลยผมว่าเทนฮากอาจจะยังไม่เสี่ยงคือถ้าเขาเขาจะเสี่ยงตรงนี้เนี่ยเขาคงให้โอกาสอามาสตั้งแต่ในเกม Community Shield ที่ได้ติดในซุ้มนั่งสำรองแล้วล่ะนะครับแต่ว่าอาบทสัมภาษณ์หลังเกมผมเห็นแวบๆว่าเขาต้องการให้ ผู้เล่นชุด senior ได้ลงเล่นก่อนนะครับจึงไม่เห็นอามาสในเกมวันนั้นนะครับแต่ก็ไม่แน่เราอาจจะได้เห็นอามาสในตำแหน่งตัวสำรองก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าผมคิดว่า ตำแหน่งฟูลแบ็กสองฝั่งมันเป็นไฟบังคับที่มาสราอุยอาจจะต้องลงเล่นเลยนะครับเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับแล้วเลยรอรอดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะฮะก็ ก็น่าจะทำให้มีอะไรน่าดูมากขึ้นในเกมค่ำคืนวันศุกร์นะครับที่เหลือ เดี๋ยวเรารอดูเรื่องสภาพร่างกายของผู้เล่นแต่ละคนนะครับแต่ตรงกลางเนี่ย ก็ดูค่อนข้างเปรี้ยขึ้นแล้วนะครับร่างกายของกาเซมิโร่คอบบี้เมนูเดี๋ยวรอ ความฟิตเพิ่มเติมขึ้นมาอีกบรูโน่ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ ด้านหน้า ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจว่าเราอาจจะได้เห็นโจชัวเซ็กซี่ในการออกสตาร์ทตัวจริงเลยก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ริมเส้นสองฝั่งอามัดเดียโลต้องขวาครับทางซ้ายเนี่ยถ้า ถ้าเทนฮากตัดใจได้จริงๆก็ควรจะเลือกกานาโชออกสตาร์ทตัวจริงก็ได้นะถ้าถ้ากานาโชเปรี้ยแล้วนะครับคือเกม Community Shield อ่ะ จังหวะทุกอย่างก็เป็นจังหวะของกานาโชแหละแต่ผมว่าสภาพร่างกายแกยังไม่เต็มร้อยมากจังหวะ sprint จังหวะ speed อะไรแบบนี้ผมว่ายังยังไม่ค่อยถึงของเดิมที่เขาเคยทำได้อาจจะต้องรอเวลาสักหน่อยก็ไม่แน่อาจจะเห็นแรชฟอร์ดออกสตาร์ทตัวจริงก่อนเพราะถ้าว่าด้วยเรื่องของสภาพร่างกายแรชฟอร์ดก็น่าจะน่าจะเปรี้ยกว่ากานาโชกานาโชคงต้องรออีกพักหนึ่งอันนี้เกมคือเกมวันวันศุกร์นะครับที่จะออกสตาร์ทเจอกับฟูแล่มพรีเมียร์ลีกจะมาแล้วนะนะครับคราวนี้มาดูเรื่องของตลาดซื้อขายกันบ้างนะครับเอาเอาดูเอาดูเรื่องของบรูโน่ก่อนนะครับเมื่อวานนี้ก็ มีข่าวให้แฟนผีได้ได้ฟินกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นการสยบข่าวลือที่มันมีมาเรื่อยๆมีไปมีดีลไปตะวันออกกลางก่อนนะนี่เนาะนะครับไปตะวันออกกลางหรือว่าย้ายทีมต่างๆของบรูโน่สรุปสุดท้ายแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็บรรลุข้อตกลงนะครับอ้างอิงจากฟาบริโซโรมาโน่นะครับในการขยายสัญญากับบรูโน่ไปจนถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็มีออปชั่นในการขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีครับคุณผู้ชมครับก็ ออปชั่นขยายเพิ่มจะถึงปี สองพันยี่สิบแปด นะครับจากสัญญาเดิมของบรูโน่เนี่ยจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบหก นะครับแต่ที่คาดว่าค่าเหนื่อยของบรูโน่สำหรับสัญญาฉบับใหม่จะได้รับตัวเลขที่สูงที่สุดในสโมสร เหมาะควรฮะแล้วก็เห็นพ้องต้องกันน่าจะเห็นพ้องต้องกันทั้งหมดนะฮะว่าก็เหมาะจริงๆว่าเขาควรจะได้รับในสิ่งที่เขาควรจะได้นะครับอ่ะก็เป็น เรื่องฟินๆจากเมื่อวานนี้นะครับในการขยายสัญญากับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับคราวนี้มาดูดีลของวานบิซาก้านิดนึงผมเก็บเก็บข่าวจากเมื่อวานที่ผ่านมาให้สักหน่อย เอ่ออ้างอิงจากเดวิดออนสตีนนะครับเขาบอกว่า เมื่อวานเนี่ยมันมีมันมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นเรื่องระหว่าง ตัวของผู้เล่นกับสโมสรที่ยังไม่ลงตัวเล็กน้อยนะครับมี delay นิดหน่อยแต่สุดท้ายเอาเป็นว่าตัดจบตรงนี้ก็คือว่าไม่มีอะไรละนะครับวานบิซาก้าก็จะไปตรวจร่างกายที่ลอนดอนนะครับก็วันนี้นะวันจันทร์ตามเวลาในท้องถิ่นที่อังกฤษนะครับดังนั้น ที่บ้านเราก็น่าจะกว่าเขาจะตรวจกว่าเขาจะอะไรกันเสร็จก็คงจะดึกๆอ่ะดึกๆหลายคนอาจจะหลับไปแล้วก็ได้นะครับคงจะดึกๆก็คงจะได้เห็นข่าว วานบิซาก้าเปิดตัวกับเวสต์แฮมดังนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วก็เดี๋ยวเราตามข่าวพร้อมๆกันก็คือมาซราวีกับ เดลิกบินมาอังกฤษมาตรวจร่างกายแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับวันจันทร์ได้เห็นไหมนะถ้าถ้าไม่ได้เห็นก็คงได้เห็นวันอังคารตรวจแล้วถ่ายรูปทำมีเดียปุ๊บแล้วก็คงซ้อมเลยอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่ามันมันเป็น ภาวะจำเป็นนะฮะคราวนี้มาดูอีก อีกเรื่องหนึ่งก็คืออย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับในตำแหน่งของ ชื่อของมาริโอ เฮอร์โมโซนะครับซึ่งตอนนี้เป็นนักเตะฟรีเอเจนต์อยู่นะครับมี ข่าวจากผู้สื่อข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับเรื่องของเฮอร์โมโซนะครับแต่ต้องบอกว่าเฮอร์โมโซเนี่ยไม่ได้เป็นข่าวกับยูไนเต็ดทีมเดียวนะครับ ไม่ได้เป็นข่าวกับแมนยูทีมเดียวมีข่าวกับหลายทีมคือด้วยความที่เขาเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์นะครับดังนั้น เอเจนต์ของเฮอร์โมโซเนี่ยก็นำเสนอนะครับไปยังสโมสรต่างๆซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับออนซินบอกว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีนำเสนอไปยังหลายๆทีมใน ซี อาร์ ด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการตอบรับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็คือได้รับข้อมูลมานะครับโรมาโน่ยืนยันว่ามีการติดต่อพูดคุยกันจริงๆนะครับซึ่งตัวของเอเมอร์โซก็ พร้อมที่จะเปิดรับข้อเสนอกับทุกๆสโมสรเลยนะครับแต่สโมสรที่เขาอยากจะไปก็แน่นอนนะฮะนักเตะทุกคนคือไปแล้วต้องการโอกาสแล้วก็ต้องการจำนวนเวลาจำนวนนาทีในการลงสนามอันนี้คือเรื่องสำคัญเพราะว่าเขาสามารถเลือกได้ไงนะครับเขาสามารถเลือกได้ดังนั้นเขาก็จะเลือกกับสิ่งที่ ดีที่สุดของเขานะครับดังนั้นก็ไม่แน่อันนี้ก็ อันนี้เราก็ฟังไว้เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับเอเมอร์โซอาจจะไม่ได้เป็นนักเตะของยูไนเต็ดก็เป็นไปได้นะครับก็ ด้วยความที่เป็นนักเตะฟรีเอเจนต์นั้นเขาก็เลือกไปได้หลายทางเพื่อประโยชน์ที่เกิดขึ้นสูงสุดของตัวนักเตะนะฮะ มาดูนักเตะขาออกกันบ้างนะครับ อ้างอิงจากผู้สื่อข่าวหลายสำนักเลยเขาพูดว่าตอนนี้ มีนักเตะสามคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังจะเรียกว่าถูก นำเสนอหรือว่าถูกมองว่าจะต้องปล่อยออกจากทีมสามคนนี้มีใครบ้างมีลินเดเลิฟนะครับมีฮันนิบาลแล้วก็มีฟากุนโดเปรียสตรีนะครับดังนั้นก็ตามกันหน่อยเรื่องเรื่องการย้ายออกของเปรียสตรีก็ก็แรงมากขึ้นเหมือนกันนะครับจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะก็เป็นนักเตะขาออกนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจากเมื่อวานที่ผ่านมาดังนั้นวันนี้ฮะวันสองวันเราตามข่าวกันตามอะไรบ้างนะครับตามวาบิซาก้าตรวจร่างกายกับเวสต์แฮมนะครับถ้าตรวจผ่านก็เป็นสมาชิกใหม่อย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ตามมาไทเดลิกนะครับรวมถึงนุแซมมาสราวีนะครับที่ก็จะบินมาที่แมนเชสเตอร์นะครับตรวจร่างกายอะไรต่างๆนานาทำคลิปเปิดตรงเปิดตัวอะไรว่าไปนะครับผมผมคิดว่านะวันอังคารวันอังคาร เย็นเย็น หัวค่ำอะไรแบบนี้คงน่าจะได้เห็นข่าวแล้วก็นักเตะสองคนนี้ก็น่าจะซ้อมเลยผมคิดว่าไทม์ไลน์น่าจะเป็นแบบนั้นถ้าล้นถึงวันพุธเนี่ยมันคงจะมันคงจะช้าไปในแง่ของการใช้งานเพราะว่าเวลามันบีบรัดเข้ามาแล้วนะครับนี่คือทั้งหมดนะครับที่มาฝากกันครับทุกคนฮะมองยังไงกันบ้างครับมาโพสต์มาเม้นต์มาแชร์มาคุยกันได้เลยนะครับได้เดลิกมาได้มาสราวีเข้ามาจะยกระดับเกมรับให้กับแมนยูได้ขนาดไหนคาดหวังกันขนาดไหนมาคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้เราไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ